บิ๊กแดงแฟนเพจโพสต์สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยการครอบครองธรณีสงฆ์เป็นสนามกอล์ฟต่อไปถือว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่
เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมถึงบอกว่า 5,000 กว่าล้านบาทเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ยังหาซอฟต์พาวเวอร์ไม่ได้เลยว่าตัวไหนจะมาชูและเอามาขายวันนี้แน่นอนอ่ะไอสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยก็คือบรรดาอะไรฮะ บรรดาอะไร บรรดาสสเพื่อไทยนุ่งผ้าขาวม้าใส่ผ้าขาวม้าทั้งผู้หญิงผู้ชายนี่คือสิ่งที่ผมเห็นแต่วันนี้ถามว่าคุณก็ใส่แค่นั้นอ่ะมันไม่สามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้หรอก นะ และจวนถึงวันนี้จะปีนึงแล้วผ้าขาวม้ายังไม่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เลย ผมถามว่าแล้วซอฟต์พาวเวอร์ทำไงให้เกิดอ่ะขนาดลูกนายใหญ่เนี่ยดันไปแล้วดันทั้งในประเทศดันทั้งนอกประเทศซอฟต์พาวเวอร์ยังไม่เกิดเลยแล้วผมถามว่าแล้วขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างนี้นะสุดท้ายแล้วเนี่ย คำพูดที่เคยลั่นวาจาจะตายกับคำพูดของตัวเองนะครับ ลูกของนายใหญ่จะตายด้วยคำพูดของตัวเองที่กลับมาหลอกมาหลอน และทำให้ประชาชนเกิดความหมั่นไส้เพราะเวลาพูดเนี่ยมีความมั่นใจสูงว่าโอ้โหต้องทำได้ทำได้ทันทีทำได้เลยแต่สุดท้ายทำไม่ได้สักอย่าง ประชาชนเนี่ยเฝ้ามองอย่างเดียวนะ เฝ้าสังเกตการอย่างเดียวนะ แต่ วันนี้คุณอุ๊งอิ๊งจะจบ อนาคตการเมืองแบบสั้นที่สุดและจะจบด้วยคำพูดที่หลุดจากปากตัวเองมาไม่มีใครทำให้จบเขาจะจบด้วยคำพูดของตัวเขาเองนะครับ ผมถึงบอกว่าวันนี้นะเอาเลยจับตากัน ดีๆนะครับ นี่น่าจะโหวตเสร็จแล้วมั้งน่าจะได้เป็นนายกคนที่31เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนายกคนที่31เป็นที่เรียบร้อยคงไม่มีอะไรกังขาเพราะบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลก็รู้อยู่ว่าคุณอุ๊งอิ๊งไม่ใช่ผู้ที่มีอำนาจตัวจริง นะครับเพียงแต่ใกล้ไม้ใกล้มือของผู้มีอำนาจตัวจริงวันนี้ต่างประเทศมองหมดนะครับว่าการปกครองของไทยแบบนี้มันไม่นะครับขาวสะอาด นะครับการปกครองแบบมีผู้ที่มีอำนาจตัวจริงคอยยึดโยงรัฐบาลคอยชี้นิ้วนะครับคอยบงการรัฐบาลซึ่งต่างประเทศเขาไม่ได้ให้เครดิตประเทศไทยนะ เขามองว่าการปกครองแบบนี้เป็นการปกครองแบบไม่ บริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับ เป็นการปกครองแบบไม่ขาวสะอาด และเขางงกับการปกครองของไทยแบบนี้ นะครับ แบบที่เอานอมินีของตัวเองมาบังหน้าและมีผู้มีอำนาจคอยยึดโยงอยู่เบื้องหลัง อันนี้เป็นเรื่องที่นะครับ ต้องคิดกันแหละครับว่า นายกคนที่แล้วสมัครอยู่ได้300นะเท่าไหร่58วัน ใช่ไหมเศรษฐาอยู่ได้358วันไม่ถึงปีดี เท่ากันเลยกับเศรษฐาเนี่ย นะแล้วก็โดนเปรียบเทียบว่าเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพล นะสุดท้ายเนี่ยวันนี้เอามาบันไดต่อยอดให้กล่องดวงใจขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างภาคภูมิใจหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่วันนี้แน่นอนครับ แอนแล้ว นะเป็นการทิ้งทวนไพ่ใบสุดท้ายจริงๆและรอดูหลังจากนี้ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างที่เขาบอกสามารถกอบกู้ พี่น้องคิดว่าคุณอุ๊งอิ๊งสามารถกอบกู้ศรัทธาจากประชาชนกลับมาคะแนนเสียงเหมือนกับที่พี่เหลี่ยมก็บอกว่าอีก3ปีได้200ที่นั่งนะครับในสภานี่ถือว่าต่ำๆเลยนะ200ที่นั่งพี่เหลี่ยมสามารถทำได้ไหมคุณอุ๊งอิ๊งสามารถทำได้หรือเปล่า200ที่นั่ง หลายคนก็บอกว่าอ้าวคุณอุ๊งอิ๊งมาอย่างเงี้ยโอ้โหความคิดตอนนี้ไม่ต้องแปลเป็นอย่างอื่นแล้วเพราะพี่เหลี่ยมเข้ามากำกับเองวันนี้ก่อนกำกับคุณผ่านด่านนะครอบงำพรรคให้ได้ก่อน นะครับถ้าผ่านด่านครอบงำพรรคได้เข้ามาบริหารราชการแผ่นดินร่วมกันเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีถามว่าถ้าสมมุติว่าเข้ามาตอนนี้ยังต้องกู้อีก ยังต้องกู้เพิ่มหนักกว่าเดิมถามว่าศรัทธาประชาชนจะมาจากไหน ศรัทธาประชาชนยังหลงเหลืออยู่หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่น่าจับตามองสำหรับการเมืองไทยผมบอกได้เลยว่าการเมืองไทยยังคงต้องนะครับร้อนแรงร้อนฉ่ายิ่งกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้น พวกเรามีความคิดเห็นยังไงบ้าง กับนายกคนที่31ที่กำลังจะมีในอีกเนี่ยน่าจะตอนนี้น่าจะได้แล้วมั้ง คุณอุ๊งอิ๊งเป็นไงอยากจะขออะไรจากนายกรัฐมนตรีคนที่31บ้างครับ สวัสดี FC ทุกคนนะฮะ เมื่อกี้ TikTok สัญญาณมันหลุดไปนะครับ อยากจะขออะไรจากนายกรัฐมนตรีคนที่31บ้างครับ ไม่ชอบแต่ต้องให้โอกาส ถูกต้องครับไม่ชอบแต่ต้องให้โอกาสเพราะยังไงเขาก็ขึ้นมาเป็นนะครับนายกรัฐมนตรีถูกต้องไหม ขอค่าน้ำค่าไฟลงได้ไหม <laughs> โอ้ย นี่คือคำพูดที่กลับมาทิ่มแทงใจคุณอุ๊งอิ๊งมากๆเลยนะเพราะว่าเขาทำไม่ได้ นะครับ คนไทยจะเป็นหนี้และจนไปพร้อมๆกันค่ะ ผมถามว่าจะขออะไรจากนายกคนนี้ไหม สิ่งที่เขาเคยพูดเอาไว้เนี่ย นะครับสิ่งต่างๆที่เขาเคยพูดเอาไว้เนี่ย สรุปวันนี้จะขออะไรจากตัวนายกรัฐมนตรีคนนี้ไหม นะ สวัสดีครับไอ้เพชรสวัสดีทุกคนพี่สุนีสวัสดีนะครับ มีไหมมีจะขอไหมไม่ขอแล้วเพราะไม่รู้จะขออะไร นะครับ สวัสดีสวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดี FC ทุกคน นะครับ ก็รอดูนะครับเพราะวันนี้ผมก็วิเคราะห์ไปหมดแล้วว่าเป็นไพ่ใบสุดท้ายของนายใหญ่และหงายไพ่ให้คู่ต่อสู้เห็นหมดแล้วแล้วก็เส้นทางวิบากกรรมของคุณอุ๊งอิ๊งมีอะไรบ้างนะครับมีทั้งในเรื่อง112มีทั้งในเรื่องของการครอบงำพรรคมีทั้งในเรื่องของเงินกู้นะครับเงินดิจิตอลวอลเล็ตเอารับกันให้พร้อมนะเตรียมรับแรงกระแทกนั้นให้พร้อมนะครับวันนี้แรงกระแทกนี้แหละมันจะทำให้เกิดสมการทางด้านการเมืองที่เปลี่ยนไปตลอดกาลผมถึงบอกว่ามันเป็นยุคที่เสื่อมศรัทธาของประชาชนแล้ว วันนี้ถ้าไม่ทิ้งไพ่ใบสุดท้ายก็ไปต่อไม่ได้ นะ ไปต่อไม่ได้ไปต่อยากนะครับไปต่อยาก นะครับ เพราะกล่องดวงใจโดนเล่นเต็มๆใช่ฮะกล่องดวงใจโดนเล่นเต็มๆและโดนเล่นหนักด้วยนะครับ คนที่วิตกกังวลมากที่สุดและรู้ตื้นลึกหนาบางมากที่สุดนั่นคือคุณแม่ของคุณอุ๊งอิ๊งเพราะเขารู้ว่าเส้นทางนี้ไม่ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เอามาวิเคราะห์กันในเรื่องของวิบากกรรมต่อไปของพี่เหลี่ยมกับของคุณอุ๊งอิ๊งให้ฟังนะครับ ส่วนคุณจะเชื่อไม่เชื่อก็คอยดูกันนะครับ สิ่งที่ไม่เป็นไปได้สำหรับการเมืองไทยเป็นไปได้หมด สิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นการเมืองไทยเกิดขึ้นได้หมดผมบอกเลยว่าการเมืองไทยมีการเปลี่ยนแปลงเป็นวินาทีเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะประชาชนต้องตามให้ทันนะ เศรษฐามาทำไม หมายถึงยังไงนะฮะ หมายถึงยังไงนะ ตอนนี้เศรษฐาเนี่ยนะครับนะยังไม่มีใคร นะครับยื่นหรือมียื่นนะยื่นปปช.ให้ฟันจริยธรรม อีกรอบหนึ่งนะครับให้ตัดสิทธิ์ทางด้านการเมืองตลอดชีวิตนะตอนนี้คือพูดง่ายๆคือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาแค่วินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งเก้าอี้นะครับ นี่คือคำวินิจฉัย โดยขาดซึ่งความสุจริต ในการปฏิบัติหน้าที่แต่ไม่ได้บอกว่าเว้นวรรคการเมือง5 ปี 10 ปีโดนโทษโดนตัดสิทธิ์ไม่นะเรื่องนี้ต้องยื่นไปปปช.และยื่นไปที่ศาลฎีกาเพื่อตัดสิทธิ์ทางด้านการเมืองนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ นะน่าจะมีคนยื่นไปแล้วมั้ง นะน่าจะมีคนยื่นไปแล้วล่ะ วันนี้คุณเศรษฐาโดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตหรือไม่ก็รอดูแต่ผมคิดว่าน่าใช่เพราะต้องนายึดเอาคำพิพากษาของคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งผูกพันทุกองค์กรนะครับจุดตรงนี้ผูกพันทุกองค์กรเอามานะครับ หลอกหลอนคุณเศรษฐานี่อุตส่าห์แล้วนะอุตส่าห์นั่งถ่ายรูปคู่กับหมาสุดที่เลิฟแล้วนะ เพื่อต้องการสื่อสารให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่าคบหมาดีกว่าคบคนนะ คุณก็ลองคิดดูเองแล้วกันว่าคนในระดับ อดีตนายกคนที่30อยู่ๆนะด้วยความแค้น แรงแค้นเพราะรู้ ในเพลาหลังว่า กูโดนหลอกใช้ <laughs> และคุณเศรษฐาจะเป็นคนแรกๆที่รู้ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่คุณชัยเกษมหรอก ที่เป็นตัวเต็งนายกรัฐมนตรีแต่เป็นคุณอุ๊งอิ๊งที่ขึ้นมามากกว่า คุณเข้าใจไหมคนที่มันแค้นแล้วมันนอนไม่หลับมาหนึ่งคืนน่ะ นะครับตอนเช้าก็เลยลงรูปถ่ายรูปคู่กับหมา นะครับลงในนะครับดิส โซเชียลทุกช่องทางคุณคิดว่ามันต้องขนาดไหนอะ แล้วลบประวัติสวัสดีคุณวิโรจน์นะลบประวัติความเป็นนักการเมืองนายกรัฐมนตรีออกสักเลี่ยงเลย คุณคิดว่ามันต้องขนาดไหนอะ คุณเดาความรู้สึกเดากิริยาเดาภาษากายของคุณเศรษฐาสิ หลังวันพ้น นะครับ นายกรัฐมนตรี นะครับทำไมถึงต้องรีบร้อนที่จะเปลี่ยนภาพดิสนะครับใน Facebook ในX ใน โซเชียลต่างๆเพราะอะไรอ่ะ เพราะอะไรเพราะต้องการสื่อสารภาพนี้ไปยังใครอ่ะ สื่อสารภาพนี้ไปให้ใครรู้ล่ะ ว่ากูไม่โง่นะกูก็รู้ทันนะในสิ่งที่พวกมึงทำกันเนี่ย คุณเศรษฐาต้องการสื่อมาแค่นี้แหละแต่ส่วนจะสื่อให้ใครรับรู้รับฟังรับทราบรู้ถึงเจตนารมณ์ในการเปลี่ยนดิสนั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยคนที่ส่วนมากมารู้ในภายหลังมา อ้อหรือมาเอ๊ะทีหลังเนี่ยก็ส่วนมากจะเป็นเจ้าตัวทั้งนั้นแหละ นะครับเจ้าตัวทั้งนั้นแหละมาเอ๊ะ เอ๊ะมีอะไรหลายเอ๊ะเลยนะ พอหลายเอ๊ะเนี่ยมันก็เริ่มตกผลึกความคิดนะแล้วเอามา ดีไซน์ ตัดสินนะด้วยเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาว่าอ๋อชัวร์แล้วกูโดนหลอกแล้วอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะครับ เพราะหลังจากที่หลุดจากตำแหน่งนายกยังไม่เคยให้สัมภาษณ์ข่าวใดๆทั้งสิ้น นะครับก็ว่ากันไปเบื้องหน้าเขาบอกว่ารักกันดี ก็ว่ากันไปเบื้องหน้าก็บอกว่าทำดีที่สุดแล้ว ยังไงก็ทำได้แค่นี้ แต่หลายคนนะครับนักการเมืองในประเทศและนักการเมืองต่างประเทศเขามองว่าการที่คุณเศรษฐาหลุดจากตำแหน่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีนั้นไม่ได้เป็นความคิดที่ออกจากหัวของคุณเศรษฐาในการแต่งตั้งพิชิตชื่นบานเลย นะการแต่งตั้งพิชิตชื่นบานไม่ได้อยู่ในหัวหรือสารระบบของคุณเศรษฐาเลย การที่คุณเศรษฐาตกเก้าอี้นายกรัฐมนตรีวันนี้เนี่ยเป็นความคิดของพี่เหลี่ยม มีหมา เป็นเพื่อนดีกว่า <laughs> นี่ผมถึงบอกว่าวิบากกรรมนี้ที่คุณเศรษฐาโดนไม่ใช่เพราะคุณเศรษฐาหรอกไม่ใช่การกระทำไม่ใช่ความคิดออกจากคุณเศรษฐาคุณเศรษฐายังเถียงยันปัจจุบันอะ ว่าเสียใจอย่างหนึ่งว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าตนเองขาดซึ่ง นะ ความสุจริต ผิดจริยธรรมร้ายแรงแล้วผม ประชาชนเห็นเหรอว่าผมเป็นคนผิดจริยธรรมแบบนั้นเหรอ คุณเศรษฐายังออกมาปัดป้องตัวเองว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนแบบนั้นก็ถูกต้องแหละ คุณเศรษฐาไม่มีคนเกลียดไม่มีคนชัง นะครับเป็นคนที่ไม่มีศัตรู นะครับ ไม่ถึงกับเกลียดไม่ถึงกับชังนะครับ แต่ นะครับสิ่งที่คุณเศรษฐาสื่อสารออกมาคือผมไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนั่นหมายความว่าการแต่งตั้งพิชิตชื่นบานก็ไม่ได้ออกจากหัวผมไงคุณเข้าใจใช่ไหมสิ่งที่เขาพูดอ่ะ คือไม่ได้ออกจากความคิดผมไงแต่จะบอกกับสาธารณชนตรงๆไปไม่ได้ว่าเป็นความคิดใครคุณเข้าใจไหม นะแต่ประวัติศาสตร์ ประเทศไทยได้จารึกไปแล้วว่านายกคนที่30นั้น ขาดซึ่งความสุจริต นะครับผิดจริยธรรมร้ายแรง จุดจบ ชีวิตเส้นทางการเมืองไม่ถึงปีจบแบบไม่สวยพูดกันง่ายๆแบบนั้นเถอะนะ
Music.